อ่ะมึงกดดูโออ่ะ
เอา
มึงกดโหมดดูโออ่ะ
เจอที่ไหนอ่ะ อยู่ที่เขามีกันสาม
<laughs> What the fuck ของมันน้อยอย่างวะ
เงียบเลยเว้ย ได้ลงกับเราด้วยวะเนี่ย
อืม
ไม่ลง
ก็ดูสนุกกันจังเลย
มันลงแนว เออตรงไหนวะ
เงียบไปละหมดแล้วล่ะ ยังนี่หว่า
ไปไหนปะ ไปไหนดูไม่มีแบบ เสียงปืน หนึ่งลิตรเลยวะ ไปรีบดูก่อนไหมเนี่ย
ก็ว่า รีบเนี่ยคือแบบ ดังสนั่น
ตัวใครเลย ไม่ได้ยินเสียงเงียบ
เงียบกริบ
อืมสองตีนะ ไปรีบดูก่อนปะ
อ่ะพอกูเดินออกมาแม่งเสียงมาซะงั้น
ลิฟต์ไม่เหรอเนาะ
ไม่มันยิงกันในนั้นด้วยเมื่อกี้ได้ยินเสียง เห็นไหมนั่นซะ อุ้ยเฮ้ย โอ้โหวิ่ง เฮีย
Recharging my shields. Ten seconds, dears. The ring.
เมียอีก
Rejuvenate. Healing up. No more numpties. They built us tougher in my day.
ยิงด้วยไปไหนแล้วอ่ะ
หืม
ที่ที่มันยิงด้วย
ไม่รู้
Up and away, you see.
จริง
ไวจังวะ
เอ้ยทุบอ้วนไปแล้วด้วยเลยนะ
โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย
ไวเกินไอ้สัตว์มี
หายแบบไร้ร่องรอย
มีชุบมีชุบด้านหลังอะ หรือเปล่าวะด้านหลังหรือด้านหน้าวะ
ด้านหลังด้านหลัง ก็บ้าแล้วจริงอ้วนมันแค่ล้มอ่ะ ไม่ใช่ตีที่เรายิงอยู่ด้วยนะ มีตีหนึ่งที่มันตายตาย โอ้โหปะยังไงวะ
สลิงมากูรอมึงสลิงอะแค่นั้นแหละ
นี่ไง
Spotted what we science folk call a baddie.
รอมันมาสักแบบนิดนึงอ่ะ
โล
ต่างจริงนะ มึงเกิด
ไม่น่าเลยบัตรฮาวไม่น่ายืนฟาร์มเลย ชิลเกินเนี่ยยืนฟาร์ม ลากแม่ง เพิ่งรู้ว่าไม่มีชิวใหญ่ เอ้ยไม่ไม่ใช่ชิวใหญ่ เลือดใหญ่ มีคนบิน ข้ามกำแพง
ไปมือสไนเลย เล่นคิงแกงย่อนจังเลย
เล่นแต่ด่านเนี่ย
อยากเล่นสามอยากเล่นสามสามมากกว่า
เออ ตรงกลางกับด้านขวา โลบ้าโลมาก โอ้ยโลโลจัดเลยปั๊บ นะ สวย
Just a wee scratch, dear.
สองคนก็เฟี้ยวได้เฮีย
Shields recharging.
Evo shield here. Level five. Extended light mag here. Level four.
มาเหมือนจะมีอีตี้มาแล้วนะ เหมือนจะเป็นโลบา
ตุ่นระเบิดไปเพียบแบบผมมอย เหมือนซ่อนของอะไรเนี่ย
Barrel stabilizer here. Level three.
เดี๋ยวละ มันเล็งมึงมึงอยู่เลย เกาะเกือบแตกละ
ตัวหนึ่ง
ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง
ติดตัว กลาง
ล่วง โล ก็แตก
ต่อแดก แต่มานี้ โยผมเนี่ย
ฟินิชเล่นแม่ง ลุมต่อยลุมต่อยลุมต่อย <laughs> ลุกพวกกูต่อย สองคนก็เฟี้ยวได้ครับ
You are the Apex Champions.
Damage สุดยอด